ไม่สวยเท่าไหร่คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้ปะรเดียนคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียวไม่ข้อาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไงหรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับเดิมคนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผมใช่ไหมน่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้เรียนไปแล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวๆนี้วับแบบนี้ อยู่ๆก็ใสยผมแล้อย่างนั้นผมมือแล้วก็ม pues ือไปกับผมตลอดเป็นไงบ้างทำไมวันนี้ตใจออกงาูดต่แต่ที่ไม่เ็ยืนอูเราไม่ได oh ้ออกงานพู่านมากตั้งแง่มาโควิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลยไม่ออกเลยเนาะไม่ทรงตัวไม่อยู่อะโลกนี้ทไมับอย่างนนเี่ยยังไงเขาก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างงี้ครับอ๋อต้องต้องมีคนทำอะอยู่จับไว้หน่อยครับ พี่มากไงอยู่ก็ตามนั้นละค่ะก็มีงานต้องติองก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากติแล้วก็สองก็คือเออก็คีอญาติเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้ที่ออกงานในในสองและสามเลยละกันนะสามที่สามในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงานอ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าน้ำมาครับไม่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 ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือหายไปเมื่อกี้อะครับก็คือไปหายเข้าน้ำ ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็ต้งหน้าอยู่บ้างก็คือไ,ไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทางอาชีพก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับเรค่อยเขียนบทให้หนูไงใช่ครับต้องเขียนบทใ,ใ,ให้หนูเล่นไง,งเขียนบทด,ด้วยอย่างหล่อมันมชอบค่อยห่อฝัดมือไปเลยเขียนบทให้หนูเล่นไงอันนี้คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็คนจ้างก็ไม่ไม่จ้างมาด้วยค่ะท่านเลยคือถ้ามีจ้างก็รับถ้ามีถ้ามีก็รับใช่ค่ะรับรับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้ อะไรกับคือขวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่จริงๆมันมีคนถามนะเพราะทุกอย่างชอบไปทะเลคนเดียวมีความใจไม่ได้ไปคนเดียวนะบางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่ไป็นตับกองไปแต่เราเป็นถ่ายดูถ่ายมือเลยก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะแรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยดูเขาท้ออ่ะ เราก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้ผลลัพธ์สิ่งที่ต้องทำให้เขาไดความสุขได้นม่ไั้ไม่งั้นถ่ายยังไงเขาสวยมีมุมแมัวก็มุมยี้ใหม่นะ้วมกาเขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบอร์มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือเขาแบบกดไปผู้ช่วยยังไงก็สวยหมดสวยหมดทุกมุมมันเนาะอะไรที่เขาไปกดไปกดแบบว่อุ๊สวยอ๋าสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมดเขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะนี่ไปทอย่างอื่นไม่ไม่อยากถ่ายอยู่แล้วอยู่แล้วในในหนว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้องใช่เป็นนี้แล้วผู้หญิงจะแบบขอหน่อยได้มั้ยยังไม่ได้แก้หน่อยยังไม่ได้แก้หน่อยผู้ชายจะมีความแบบแแชร์รัวไปใช่ประมาณก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นหมือนกันแล้วใหม่ที่อมเมนเรื่องการซิมการถ่ายเติมดีคเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ก็ให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้งเขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบไม่เคยถ่ายรูปเลย แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะเหมือนจะดีแล้วนะแต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูกสวยได้อีกหยุดกี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูปโอ้ยยังไม่เลยโอ้ยเกินเกินสองร้อยอะเขาลงกี่รูปแล้วเขาเขาลงรูปเดียวถ่ายประมาณสองร้อยเขา เขาหลับตาปืนไปแล้วประมาณ150คือนี่คือเรื่องจริงเลยนะเออเขาจะเข้าตาปืนไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าใช่ความผิดปกดกดจังหวะไม่ดีไม่รู้ทําไมถ่ายรูปรอยรูป99รูปคือหลับตาเออมีคนเป็นเพราะว่าเคยทะเลาะกันเรื่องนี้นะกับการถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้หนังใจน้องใหม่ทุกทีเงีแรกๆนี่แหละงอนๆเงี้ยนั่งรอวันที่ตกคนเดียวเลยอ่ะคือมันเป็น มันกดดันมากเพราะวิบากแม่อธิการเด็กผมนี่เก็บไว้งานหน้าได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจบวกขึ้นแล้วท่านบวกเรียบร้อยอ่ะมันมีงานหน้าหรอกยังไม่มียังยังเชื่อมีเนี่ยนะโค้ดเขาเลยมาขอไส้ประกันไม่รู้แม่อุ้ยอุ้ยดำมากเลยอยากไปดำมากไม่ไปดำมาอย่าไปไม่ไรดำมากรู้เลยนะคะว่าคู่เราได้ใครบงการอ้าวรู้ได้ไงอ่ะทึงอนาคตนลองตัวหรือรู้จรง ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงแต่ว่าผมทำด้วยความรักผมทำด้วยความรักแต่เท้าจิกอยู่นะเจอกันอีกทเวลาที่เขมีจามาที่มามาให้กำลังใจอะไรบ้ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่แต่โดยหลักๆแล้วผมจะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบแบบีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็แล้วกันคนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขาใช่ที่เธอเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆดงดอกไม้ส่งส่งให้ตลอดก็ส่งส่งให้บอ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เออเป็นเป็น,ปนโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ <c oughs> ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมา <c oughs> เขาเจอดอกไม้เขาก็เขาก็จะแฮปปี้บูส์อารมณ์เราออขึ้นมาเราก็เลยเป็นตัารายาเห็นช่วงเวลาที่ผ่านมาดังมากเลยเนี่ ผม่ันอยู่ขวรามากเลยตอนนี้ให้ไปใ้ไปนี้ก็กลับมาแล้วตองนี้ยังไปเรืองถ่ายรูปอยู่ยังไปจกเพาะถ่ายรูเก่งจริงๆามีร้องให้เราเลยทุกคนเขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนดูเขาจะพยายามเก็บคือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึกดาวไปอเขาอะเากจะบ่าเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้แต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาสนุสนุกเขาก็จะีบ้าง เขาเขาเคยเห็นน้องแบบโมชันโมโหไหมเต๋อน้องโมชันแบบฉุนเฉียวโมเราเออเห็นนะอุ้ยน้องเป็นเน็ตเอนเตอร์ดิบอ่ะเห็นแล้วเอาย่งไงอ่ะบีไม่ถูกอ่ะเนี่ยมันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้นะเออเขาเคเห็นนะแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสอะไรแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอึดอัดเขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบทำไมเออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไม ในอย่างเง<ต>ี้ยค่ะเป็นฟิลแบบนั้นมากกว่าแล้วก็จะถากจะคุย <นา S 1> ตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบโกรธเรี่ยงคอ,ออะไรเงี้ยไม่มีคะ่ะแต่จะเป็นแบบฟิลคือส่วนใหญ่เราไม่ว่าอะไรจะเหลือในชีวิตสิ่งแรกที่ไม่จะโทษเลยคือไม่จะโทษตัวเองเออไม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคน,นนี้อะไรเงี้ยไม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนมันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราเราก็จะเพรสเชอร์ตัวเองหนักมากแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะ ีเราก็ระบายเขาฟังแล้วก็คุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันเราไม่ได้มีแค่เรื่องหน้าอย่างเดียวแต่พอทต้องมาโพสอะไรอย่างเงี้ยตอนมันก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยนันเรื่องเวลาผมก็เข้าผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยวะเฮ้ตัวมีเพื่อนมาถามเฮ้ยง้อยังฮะงออะไรผมก็งงๆตอนหลังก็อยู่อ๋อแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องในด้านอื่นเออแล้วตอนน้องนคนเปิดก็หนอก ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่นไอจีมาเดือนนึงแล้วคือบอกว่าผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากนะครับแล้วพอไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสถามผมก็เลยงงๆนิดนึงอันนี้จริงนะถ้าหนูโพสไปสองเดือนเงี้ยพี่เต๋อก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไรหรอ คือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงน้องพี่เต๋อเขาไม่ค่อยโลกความเป็นจริงอ่ะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทําได้แบบพี่บ้างเหมือนกันที่แบบที่แบบว่าแบบครับเที่ยวแบบเออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมันมันอพิกแล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่เขาแฮปปี้เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบ ไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดูบ้าดูอะไรไปบ้าเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูปเออให้น้องไม่ต้องถ่ายรูปะต้องมือวางยังไงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมปมในใจเราอันนี้นี่หนักมากนี่พยายามพยายามสู้กับมันมาหลายปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะก็ในตอนนั้นแฟนของเราว่าหลังจากนี้ไปยังไงบ้างจ้างช่างภาพเหรออาจจะดีกว่าอาจจะเหมาะกว่าได้ปัญหาผู้หญิงผู้หญิงแมเของอาจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบอุ้ยออันนี้ดีมากนะคะ จ้างเลยค่ะตัดปัญหาเนาะใช่ใช้เงินแก้ตัดปัญหาดีกว่าดีค่ะดีค่ะจะเก็บไว้พิจารณาครับผมจะบจะรับไ้พิจารณาโอนมาพี่เป็นช่างภาพเหรอคะไม่โอนค่าชม อ่ะหมดยังอันนี้ว่าเธอมีข่าวรื่องสรุปประกาศข่าวดีเลยก็จะเออข่าวดีไปเกณฑ์ที่ใะไหนบอางไจะหยิบโซเวียตที่ไหนทุกคนก็จะเอ้ข่าเร็วโมเมนต์นี้แหละไม่ไม่ไม่จะเป็นผู้หญิงเราให้คำพูดเองวันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาไหนเราเราพี่เต๋อเขาพูดบ้างอ้าโอเคผมจะพูดแล้วพูดเลยพูดเลยนะครักข่าวถามว่าเราจะแต่งงานแต่งเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ผมจะจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ติดตามที่เดวิกาชานอลนะครับ พอไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าแม่เชียร์นะแม่แม่แม่ไปดูหัวเขาปลุกมือโอเคแล้วนะดูอย่างนี้นี่เมีการต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโพลขนาดนี้เขาสวยทุกวันอยู่แล้วจริงจริงพี่เต๋อกระเป๋ากระเป๋าตุ้มตใส่อะไรมาไหมคะกระเป๋าไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเหรอตุ้งตุ้งไงคะแห้งเลยกาบกาบให้เอาแหวนมาอ๋อหมายรู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมท่านมันจะต้องมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นเราต้องคิดถึงไหมไหม คืสวยหลายปีเลยนะคะถ้ายอย่างนั้นนคะือต<ห>้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะเต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่าแบบฟิลแบบว่าม,มาจะไถ่ไงเขาต้องก่อนได้ไหมอ่ะเอเอไม่จะไถ่ใช่ขอเดี๋ยวไม่จะไถ่โอ้ยเล่นเองเั้นบนดันเลยเมื่อกี้เหัวจริงเหรอ ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้สกิบไปใหญ่เลยอะไกลยังใกล้ยังพี่เต๋อไปเรื่อยก่อนครับไปเรื่อยก่อนไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าไปเรื่อยก่อนตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรปตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบรีบมากแต่อยู่ในเขาเรียกวอยู่ในท้ายของความพร้อมในหันกับเราในวัยนี้ช่วงนี้ ก็ <łość> จริงๆถ like ้าถามว่าพรอมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอีกค่อพร้อมได้ก็เย่า่ะก็ย่ก็เขย่เ